ที่นี่ลำปางงัย ที่นี่คือเซ็นทรัลลำปาง เย็นวันศุกร์วันนี้เด็กๆ ขอร้องให้พามาเที่ยว อี่แม่บิงโกเลยจัดให้เด็กๆ ซะหน่อย ช่วงนี้ทางเซ็นทรัลลำปางเขามีงานอายอยแต๊เจ้า ตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาถึง 7 กันยา 68 นี้ มาชมบรรยากาศโดยรวมกันเลยครับ ภายในงานมีบูธร้านค้าขายอาหารจำนวนมากมาย ไอติมกับเด็กๆ นี่มันของคู่กันจริงๆ มาถึงก็ล่อไอติมพัดก่อนเลย เด็กๆ กับไอติมนี่มันตึงเป็นของกู้กันแต๊ ส่วนร้านนี้เป็นของกินของโปรดของอี่แม่บิงโก นั่นก็คืออ่องมันปู เอ๊ะ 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 หันไปอีกที เอ้า ล่อยาดองซะแล้ว
哎呦我的妈！
อ๋อ ไม่ใช่ นี่คือหวาย หวายที่ทำจากลูกหว้านี่เอง และนี่ก็คือข้าวหลามหนองมน ก็เป็นอีกบูธหนึ่งที่เด็กๆ และอี่แม่บิงโกให้ความสนใจกับบูธข้าวหลามหนองมน และนี่ก็เป็นอีกบูธหนึ่งที่จะเดินข้ามไปไม่ได้ สีสันขนาดนี้เด็กๆ ไม่พลาดที่จะซื้อแน่นอน และแล้วก็มาถึงร้านไฮไลท์ก่อนที่เราจะเดินทางกลับกัน นั่นก็คือร้านคุณชายหมูกรอบ นี่แหละความต้องการจริงของเขา คือแค่ต้องการอยากจะถ่ายรูปกับพี่อาร์ตนั่นเอง